ดูวงจรปิดนี้หน่อยครับคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ทำทีจะมาซื้อทอง
อืม
ช่วงวันสองวันนี้ทองแพงด้วยนะฮะล่าสุดวันนี้รูปพรรณขายออกประมาณ
อืม
ห้าหมื่นสามพัน กว่าบาทดูภาพวงจรปิดเลยครับ
ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ทำทีคล้ายๆเหมือนแม่ค้ามีผ้ากันเปื้อนด้วย
เออ
เดินมาเสร็จปั๊บเอาเจ๊ขอดูทองหน่อยเอาเส้นนั้นมาดูเอาเส้นนี้มาดูเอาเส้นนู้นมาดูวางต่อหน้า สามสี่ เส้นครับ
ใส่แว่นดำมาเหรอ?
ถูกต้องเหมือนคล้ายๆแว่นกันแดดและใส่แมสปิดบังใบหน้าอ้าวเจ๊ก็เอาทองมาวางเรียงเลยนะ
อันนี้นะ
จะมีเหมือนกับเหล็กกั้นแล้วด้วยนะครับ
อะค่ะ
ก็ไม่มีใครคิดหรอกครับว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นโจรฮะทำทีเหมือนเป็นลูกค้าแต่สุดท้ายออกลายโจร
ยังไงสิ
คว้าทองไปหนึ่งเส้นน้ำหนักประมาณสักหนึ่งบาทฮะมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาทดูวินาทีตอนที่เขาคว้าทองไปอย่างรวดเร็วทำทีเหมือนจะหยิบอะไรออกมาจากกระเป๋าผ้ากันเปื้อนหรือเปล่าเสร็จปั๊บมือขวาของเขาคว้าหมับเข้าให้แล้ววางอะไรบางอย่างเอาไว้เจ๊ก็ตกใจ
อา ถุงพลาสติกอะไรสักอย่างอะ
มันเป็นกระป๋องครับคล้ายๆกระป๋องกาแฟฮะวางเอาไว้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเจ๊ก็เข้าใจว่าเอ๊ะวางเงินไว้หรือเปล่าที่ไหนได้วางเสร็จปั๊บวิ่งไปเลยครับช่วงเที่ยงวันนี้นะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทองแห่งหนึ่งริมถนนราชบำรุงเขตเทศบาลเมืองชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
เออ อ้อ
เจ้าของร้านคือคุณพี่ออนชุลีอายุห้าสิบเอ็ดปีครับบอกคนก่อเหตุเป็นผู้หญิงนะอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีทำทีจะมาซื้อสร้อยทองหนักหนึ่งบาทสุดท้ายขโมยเอาไปดื้อๆเลยครับวิ่งออกจากร้านข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามหลบหนีเข้าไปในซอยหลังค่ายอสหน้าบ้านพักในอำเภอ ไทยรัฐทีวีวันนี้เราได้วงจรปิดเพิ่มครับหลังจากเอาทองไปแล้วผู้หญิงคนที่ก่อเหตุเขาทำอะไรนี่วิ่งไปถอดเสื้อผงเสื้อผ้าไปเหมือนเตรียมตัวมาหรือเปล่าเอาผ้ากันเปื้อนถอดออกก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ถอดเสื้อแบบนี้เลยอ๋อสวมสีเขียวเอาไว้ข้างในกางเกงอะทำทีทำท่าอ้าอ้าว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 ถอดเหมือนกันครับ
โอ้ แปลงร่าง
แปลงร่างครับนี่ฮะ
แม่ แต่กล้องมันเห็นหมดเลยไงคิง
ชัดหมดเลยผมที่ผูกเอาไว้เอาปล่อยยาวจะได้จำไม่ได้แมสล่ะยังไงแมส
เออ ๆ
แมสก็ถอดออกที่มัดผมก็ถอดออกเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับคิดว่าพ้นไม่พ้น
อ๋อ มัน กล้องชัดชัดด้วยนะคะ
นี่ครับก็เลยเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ผมยาวประมาณสักช่วงกลางหลังครับแล้วเดินต่อไปตามซอยทะลุถนนมุ่งหน้าบขสที่จอดมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง นี่นะฮะไปจอดรถเอาไว้ปะปนกับรถของพ่อค้าแม่ขายใช้เวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดที่สวมทับมาหนาเตอะออกไปประมาณสักหนึ่งนาทีแล้วก็ทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดินชิลเลยเสื้อเขียวกางเกงสีบานเย็นเลยนะฮะตรวจสอบเพิ่มเติมครับคนร้ายเดินวนเวียนอยู่รอบๆร้านทองประมาณสามรอบตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งก่อนตัดสินใจเข้าไปก่อเหตุตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบหกนาที นี่ครับ เข้ามาทำทีเลือกดูทองแล้วก็ก่อเหตุนะฮะ ผู้กำกับการสภ.ชุมแพที่ขอนแก่นสันนิษฐานว่าคนร้ายอาจมีปัญหาการเงินและคงจะวางแผนมาพอสมควรแหละเดินรอบๆก่อนจะตัดสินใจมาก่อเหตุและเตรียมเสื้อผงเสื้อผ้าสวมทับมาเลยนะฮะพรางตัวกะว่าตบตาเจ้าหน้าที่แต่สุดท้ายภาพมันชัดมากคาดว่าจะยังหลบหนีในพื้นที่ชุมแพคงหนีได้ไม่ไกลตำรวจกำลังเร่งตามล่าตัวเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานได้ตัวอย่างแน่นอนเอาอย่างนี้ไหมคุณผู้ชม ถ้าอยากได้ทอง สิ่งที่เล่าไปเมื่อกี้อย่าทำเพราะมีความผิด ถ้าอยากทำ คิว อาร์ Code ขึ้นให้แล้ว สแกนได้เลยครับ
นี่ค่ะ
ลุ้นทองกัน สิบเอ็ด ปีไทยรัฐทีวี แจกทองทุกวันแจกทองเป็นล้าน เอาแบบที่ถูกกฎหมายไม่เดือดร้อนใคร
อืม
ไม่ต้องถูกดำเนินคดี เอาแบบนี้ดีกว่านะ
ใช่ อยากได้ทองแค่เปิดช่อง สามสิบสอง
อืม
มันมีสิทธิ์ได้เลยนะคะ